ก๊อปไอ้เหลืองมาแล้วนะเรา โอเค เหลืองโกดโวด
ผมอยู่ห้องไฟ
อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบเสื้อสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ก้อนนี้ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะไปเกียนตัวใหม่กันนะสาเหตุที่ต้องไปเกียนนะเพราะว่าเล่นไม่ไหวครับผมจะชนะแต่ละตาในตัวใหม่เนี่ยเพราะว่าลองไปเล่นมาแล้ว ส่วนใหญ่นี่ปาดปุ๊บกดโหวตปั๊บเลย แล้วเพื่อนจะปาดยังไงถือผมเป็นผมก็กดโหวตไงมันก็เลยเล่นยากเนี่ยดูดิแพ้มาแล้วตาหนึ่ง <laughs> โอเค แต่เมื่อวานนะผมเล่นชนะทุกตาดูดิ เนี่ยดูเมื่อวาน มีแต่วันนี้แหละเล่นแพ้มา2ตาแล้วไม่ได้เป็นบทลูกเรือเลย ก็มาตัวใหม่มาลองกัน วันนี้อย่าไปปาดแล้วกดโหวตแล้วก็ปั้นๆเลย <laughs> ใจเย็นน้องเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะ เห็นมี FC หลายคนคอมเมนต์มานะว่าพี่ผมอยากเล่นกับพี่ก็เชิญผมมาได้นะถ้าผมว่างผมจะเข้าไปนะเนี่ยอย่างน้องคนเมื่อกี้ผมก็เข้าไปเล่นกับเขาเคยเข้าไปเล่นเดี๋ยวคือรูปให้ดู เดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ยฮีโร่เพชรเข้าถ้าว่างอ่ะเข้าไปเล่นแน่ แต่ถ้าอัดคลิปอยู่อ่ะ ยังนะจ๊ะ โอเคตัวใหม่กว่าจะหาเจอ ตอนนี้แรงก็รีด้วยนะ ใจเย็นน้องเดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นนะเดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นเดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นขออัดคลิปก่อน แต่ระหว่างคอยห้องนะ Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้า3ปีมีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ UID ลดสูงสุดถึง300 บาทคุ้มกว่าการเติมเองแน่นอนนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับได้ห้องแล้วจ้า ก็ใครเล่นตัวใหม่แล้วเป็นไงมั่งก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมรู้สึกว่าจะขายอยู่ 3,600 คุกกี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ99 ดาวนะถ้าจำไม่ผิด โอเคเริ่มเกมกันโอ้โห คุณนะ ผมยังไม่เติม Super Pass เลยนี่ว่า โอ้ยช่วงนี้เก็บตังค์ซื้อน้องแมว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  ต้องมีว่ะแมว โอ้โห โอ้โห อยู่ ตัวไม่ โอเค นักต้มตุ๋น เดี๋ยวขอปั้นๆเลยแล้วกัน ก็สามารถก๊อปคล้ายๆลำโพงอะแล้วก็กดโหวตได้แต่ก๊อปเลยสีหนึ่งมันโกงตรงที่สามารถก๊อปเร็วได้นี่แหละ จะปาดกับดักปาดอะไรก็ไม่รู้ไง ไม่มีโจ๊กด้วยหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย ก๊อปไอ้เหลืองมาแล้วนะเรา โอเคเอาสีส้มนะ โอเค เหลืองโกดโวด
ผมอยู่ห้องไฟ ไอ้แดงมันเดินกับผมอะไอ้ตอนแรกอะตอนที่อยู่โรงอาหารอะไอ้แดงมันอยู่ใกล้ผมสุดแล้ว
ผมสีอะไรวะอ๋อสีฟ้า
ไอ้แดงมันอยู่ใกล้ผมสุดส่วนไอ้ขาวนี้อยู่ห้องขาว เอาแดงไปแดงไป
ผมอยู่ห้องคลังนะตอนแรกอะกะว่าจะมารอแก้ไฟก่อนเลย ไม่เอาแล้วมาทำ quest น้ำมันแป๊บหนึ่งมาเอาน้ำมันอะ
ไอแดงกินหรือเปล่าวะ
แล้วก็เห็น ว่าไฟปิดกำลังไปแก้นะมีเหลืองอะเหลืองเข้าไปอะ เหลืองน่าจะโดนนักต้มตุ๋นแล้วเพราะเหลืองมันยังวิ่งอยู่เลย
น่าจะโดนนักต้มตุ๋นนั่นแหละ ทำให้โหวต
เดี๋ยวกูไปปาดตอนไหนกูวิ่งเพราะมึงแล้วอยู่ดีมันก็กดโหวตเครื่องกูก็ค้างอ่ะกูไปปาดตอนไหน เครื่องกูค้างอยู่เนี่ย
จุกู้ดูตัวกันดีๆนะใครปาดอะ ไม่รู้อ่ะ ไอเหลืองกดโหวตหรือเปล่าตัวไม่มันกี่วิตัวไม่อะ ยังไม่รู้อะยังไม่เคยเล่นเลย มันกี่วิก๊อปสี่อะคิดดีๆนะไอเหลือง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ ตัวไม่ยังไม่มีคุกกี้ซื้อเลยอย่าไปซื้อไง เฮ้ยใจเย็นๆ ก็เอาไอ้เหลืองไปก่อนไป ตัวไม่มันเร็วไปหรือเปล่าต้องปลอมเสียงแล้ววะ
เออพี่รถเพชรครับผมมีอะไรจะบอก
เออมิ้นไปก่อน น่าจะมาอัดคลิปตัวใหม่แหละ
ไม่
กูก็บอกว่าเครื่องกู
ไม่ได้เป็น
ครับ
ค้างอยู่กูเพิ่งมาได้ตอนนี้
ที่แล้วผม
แดงบทอะไรอ่ะ
เอาเหลืองไปก่อน
แดง
คิดว่าฆาตกรฆ่ากูได้ปะล่ะ
โอเคไม่รู้เขาโหวตใครผมไม่น่าพูดเลย <laughs>
ตามครับ
อย่านะ โอเคไม่ได้โหวตผมมันไม่โหวตแดงไปวะ นี่ โหวตแดงเป็นมึงเอ้ย ไม่เป็นไร เล่นกันต่อ เดี๋ยวเราปลอมตัวดีกว่าว่าเราโดนปาดนะว่าเราโดนปาด อย่า เอามันก๊อปสีเหลืองมาเองอะ เอา ก๊อปส้มมันอ๋อมันโอ้มันกดก๊อปเร็วจังวะ โอเคย้อน มันก๊อปเร็วจังวะ ไอแดงมาแล้ว กูแม่งเลย อ้าวเอาละไมค์มาตกที่ผมแล้ว เมื่อกี้ไอแดงเดินตามผมอยู่นะ เอาละไมค์มาตกที่ผมได้ไง สีที่ส่วนกับผมก็มีเขียวตอนแรกน้ำตาลน่าจะเดินไม่ถึงผม มีเขียวอะดิ เอาละจุกกู้เลยไม่มาตกที่ผมได้ไงเนี่ยถามแดงดิไอแดงเดินตามผมมาเมื่อกี้ยืนอยู่กับแดงอะ
แต่น้ำตาลกับม่วงอะ
เขียวนั่นแหละ
น้ำตาลกับม่วงผมสงสัยสุดแล้ว
แล้วก็มาสงสัยกูไม่สงสัยตัวเองมั่งวะไอ้เหมือนโว้ยมั่ว ทำไมรู้สึกตานี้ม่วงเงียบแปลกๆวะตาที่แล้วก็ยังพูดอยู่เลยนะ
อ๋อถ้ามันแตกแล้วมันจะไม่ไปอยู่ที่เราใช่ไหม
สีม่วงอ่ะ อันนี้ผม
เอาหมิ้นไปดิรออะไรแล้วเมื่อกี้ไอ้ส้มมันวิ่งผ่านหน้าห้องไฟไปนะแล้วไอ้แดงอยู่กับผมอ่ะในห้องไฟอ่ะ ไอ้มิ้นมันปาดเดี๋ยวก็โวดน่ะเอามิ้นไปผมทหารพันศึกอ่ะ ไอ้มิ้นไปจบเลย
ไม่จบอะ
ผมอยู่ห้องไฟกับแดงแค่ ไม่เห็นมิ้นเลยอย่ามั่ว
ผมอยู่กับแดง
แดงกำลังจะวิ่งเข้ามาหาผมอ่ะมิ้นกดเลยอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งกูเพิ่งออกมาจากพวกแล้วกูไม่เข้าไปเมื่อกี้อยู่ดีแม่งมีโหดเฉยเลย
เออเห็นไหม ไอแดงก็บอกอยู่ผมอยู่กับไอแดงเอาเขียวไปเลย
กูว่าเป็นทั้งคู่อ่ะกูว่าไอ้มิ้นกับไอ้แดงอ่ะทั้งคู่อ่ะ
ไอแดงเป็นกินไม่ใช่เหรอไอแดงเป็นกินไม่ใช่เหรอเมื่อกี้บอกเป็นอมตะอะ
มันบอกตอนไหนอย่าไปให้ <coughs> มันบอกตอนไหน
โอเคไอเขียวไปแล้ว อยานะเว้ย เออเต็มคาราบิล <laughs> เฮ้ยตัวใหม่โกงอยู่นะทำเป็นเล่นนะ ไม่รู้นะไอเรื่องเป็นไรมันจะ เซิร์ฟผมขึ้นมา เดี๋ยวผมให้น้องผมจัดการแล้วกันนะ น้องสีอะไรวะ อีกสีหนึ่งสีอะไรวะ โอเค ปาดเลย โอเค โอเคจบเกมไหม ไม่จบเกมว่ะ แม่ทำไมเกมไม่จบเนี่ยแม่ ฮะผมเป็นเอง <laughs> แล้วก็ว่าทำไมเหลืองมันจะเข้าข้างมันจะเอาแฝงอะไรออกหรือเปล่ามันเป็นตะกะนี่เองไอ้เหลืองตะกะโวดเหลืองไปเลยสีแดง เออผมไม่อยากกระป้าใครเพิ่มแล้ว ทำลายผู้คนมันไม่ดี ก็เอาเหลืองไปเกมไม่ได้จบ เพราะว่าฟังผมมีสองคนนะเอาเหลืองไปนะม่วง
ผมรู้ตั้งนานแล้วแหละว่าพี่เบนก็แบบตาที่แล้วอะพี่บอกว่าพี่จะเอาบัตรไอ้นี่ใหม่อะ บัตรอะไรวะ บัตรฆาตกรอะบัตรแฝงอะ เมื่อกี้กำลังจะไปเขมือบเลยเมื่อกี้เข้าไม่ทัน
ไม่ได้กินนะน้อง
ข้ามไปข้ามไป
มีข้าม มีข้ามด้วย
เอาเหลืองไป โอเคโวนเหลืองไปเลยเกมไม่ได้จบไม่อยากมาดแล้วโดนกิน เอ้ยเหลืองไปแล้วเว้ย แม่ทำไมไม่สามัคคีกัน โอเคน่าจบเกม ใช้ได้อยู่ใช้ได้ตัวใหม่ ขอบใจเหลืองด้วยนะที่ช่วยผมอะตอนแรกอะแต่เหลืองไม่ผิดนะเพราะเหลืองเป็นตะกะ แม่ก็กะอยากกินพี่สิน้อง อู้ใช้ได้ใช้ได้
แล้วสงสัย
โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่แบบไม่เอาผมออกนะแหมพูดตอนแรกนี่จะเอาผมออกเลย ก็โอเคตัวใหม่ก็ถือว่าโกงนะระดับหนึ่งอันนี้แรงรีไม่ไง โอเคขึ้นอันนี้แล้วซูเปอร์พาร์ท เอาเอ้ยกดผิด โอเค ตัวใหม่ถามว่าดีไหมเหรอสำหรับผมคิดว่าให้10นะ10เต็ม10นะให้11เลยดีเกินนี่ <laughs> จริงๆก็ให้ทุกตัวแหละแต่มันโกงอยู่ ถ้าเอาเป็นตัวแฝงเอาจริงๆเลยนะมี5ดาวผมให้ตัวนี้ประมาณ4ครึ่งเลย4ดาวจุด5เลย5ดาวไปเลยเต็มเต็มคาราเบล นั่นแหละถือว่าดีเลย แต่ถามว่าตัวไหนโกงสุดก็ต้องนินจาครับผมนะตอนนี้นะ
Okay.
สำหรับผมด้วยนะก็ใครคิดเห็นไงกับตัวใหม่ว่าโกงไหมโหวตยังไงโหวตดีไหม ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวอย่าปักหมุดลิงก์ไว้เอ้ยไม่ใช่ปักหมุดอะไรนะ คำเขียนไว้แหมเรียกซะโบราณเลย โอเคว่าตัวใหม่เป็นไงมั่งก็ดีอะแก้ทางหมอได้กับดักได้ แต่ถ้าเราไปป้าตัวที่เราก๊อปสีไว้อะตัวเราจะโหวตเองนะ <laughs> มันพลิกแพลงได้เยอะนะพลิกระวังเพศนะจ๊ะคนละเรื่อง ก็คิดเห็นไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมตัวใหม่ ใช้ได้เลย โอเคก็ ยังไงม้าก็ต้องเร็วฟลานะครับผมเพราะลาไปก่อนเอ้ยยังไงลาก็ต้องเร็วฟม้าพอลาไปก่อน ไปแล้วไว้เจอกันทุกคน เดี๋ยวลองมีจัดอีกสักรอบแล้วตัวใหม่เจอกัน